มันมากพอแล้ว แล้วมันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขได้อะ เราเทรดแล้วมัน มันยังไม่ ไม่ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นน่ะ หรืออย่างน้อยที่สุดคือเราสามารถเทรดแล้วเรามีความสุข เทรดยังไงให้มีความสุข ก็คือเทรดแบบไม่ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเครียด มันอาจจะเครียดให้น้อยที่สุดอ่ะ อืม มันมันคือการลงทุนนะครับ มองมันเป็นมองมันเป็นการลงทุนรูปแบบหนึ่ง เหมือนกับวันนี้ถ้าหากเราจะซื้อลอตเตอรี่ สักชุดหนึ่ง สมมุติว่าเราจะซื้อ ชุดห้าใบเลยแล้วกัน ชุดห้าใบสามสิบล้านเนาะ ชุดห้าใบสามสิบล้าน เราเสี่ยงด้วยเงิน ห้าร้อยบาท เพื่อที่จะได้สามสิบล้าน เลเวลเลสสุดยอดเลยเนาะ แต่โอกาสที่เราจะได้สามสิบล้านอ่ะ มันขนาดไหน โอกาสมันแทบจะหนึ่งในล้านถูกไหม น้อยมากถูกไหมหนึ่งในล้าน นั่นคือจะได้สามสิบล้าน ถูกปะ แต่วันนี้พอเรามาเทรด โอกาสมันอยู่ที่ห้าสิบห้าสิบ โอกาสอยู่ที่ห้าสิบห้าสิบ ทุกอย่างห้าสิบห้าสิบนะ ถ้าเกิดวันนี้เราลงทุนเท่ากับลอตเตอรี่ห้าร้อยบาท แล้วเรา แล้วเรามองว่าโอกาสมันห้าสิบห้าสิบ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สามสิบล้าน แต่ถ้าเกิดห้าร้อยบาทไปเป็นหนึ่งพันบาทได้ เราก็ควรจะ happy แต่ถ้าเกิดห้าร้อยบาทนี้ สูญเสียไปเลย เราก็คิดว่าเราซื้อลอตเตอรี่ชุดห้าใบสามสิบล้านจ้ะ นี่มันเป็นการลงทุน มันมี win มี loss มี win มี loss เสมอ มันไม่มีใครชนะตลอดเวลา <coughs> ไม่มี ไม่มี แต่จังหวะที่แพ้ คุณแพ้แล้วคุณทำยังไงอ่ะ อันนี้สำคัญ คนเราแพ้ได้